กับคุณลินก่อน คุณลินเป็นผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของไฮเปอร์ไทรอยด์
ไทรอยด์ค่ะ
ไทรอยด์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีอาการยังไงบ้างครับ
มีอาการแบบ ตอนแรกที่เริ่มเป็นนะคะ เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยใจสั่นไม่มีเรี่ยวแรงค่ะ ก็แล้วทานอาหารอะไรไม่ได้เลยทานได้2-3 คำก็กลืนไม่ลงเลยค่ะ
ตอนนั้นเป็นสักอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เป็น ช่วง ปลายปี52ค่ะ
ปลายปี52คืออยู่ดีๆก็เหนื่อยขึ้นมา
ประมาณเดือน ค่ะเหนื่อยมากไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรค่ะ
อืม
เหนื่อยมากแล้วก็ ประมาณเดือนตุลานะคะ
ครับ
เหนื่อยมากๆแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักตัวเองนะคะ
อืม
ปกติน้ำหนักอยู่54 เอ้ย58นะคะ
ครับ
พอชั่ง50มองตาชั่งผิดหรือเปล่าคะเนี่ยก็
58
เหลือ
ไปชั่งกิโลอีกทีเหลือ50
ค่ะ
ก็ดีสิฮะ
<laughs> ก็เอ๊ะ ก็ว่าดีนะคะดีใจว่าน้ำหนักลดลงแต่
เออ
เอ๊ะมองแต่ช่างผิดหรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอะค่ะเหนื่อย
คือแต่มีอาการเหนื่อย
เหนื่อยมาก
ใจสั่น
ค่ะ
แล้วก็ มีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็
น้ำหนักลด
น้ำหนักลดเรี่ยวแรงไม่มีค่ะแข้งขาอ่อนค่ะ
ไม่มีเรี่ยวแรง แข้งขาอ่อน
ทานข้าวไม่ได้
โอ้ทานไม่ได้
ค่ะแบบเหื่อแตกพักๆๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เป็นห่วงมากแม่บอกลองไปเจาะ
เจาะเลือด
ไปตรวจดูสิว่าเป็นอะไรโรคหัวใจหรือเปล่าเป็นอะไรป่ะ
อืม อืมอืม
ก็ไปเจาะเลือดค่ะก็ทราบผลค่ะ
ครับ ว่า
ไทรอยด์ เป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษอาจารย์ครับอย่างอาการของคุณลินที่เล่ามาก็คือไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันจะมีอาการอย่างที่ว่าใช่ไหมฮะคือ
ค่ะ
ใจสั่น
คือ hyperthyroidism เนี่ยนะคะที่บอกเนี่ย
ค่ะ
คนไทยจะเรียกเป็นคอหอยพอกเป็นพิษนะคะเป็น thyrotoxicosis
อืม อืมฮึ
นะฮะ สำหรับสาเหตุเนี่ยนะคะ ก็ มันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองคือหรือชนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
นั่นก็คือ ต่อมไทรอยด์เนี่ยจะมีระบบภูมิคุ้มกันร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นไป เกาะที่ต่อมไทรอยด์แล้วก็กระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยสร้างฮอร์โมน T3 T4 เพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ
ครับครับ
หรือบางทีก็อาจจะเกิดจากมีก้อนขึ้นที่ต่อมไทรอยด์อันนี้ก็จะกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนเหมือนกัน
ครับ
หรือบางทีไทรอยด์อักเสบ
อืม
ก็จะมีการ กระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมน T3 T4 เหมือนกันนะฮะ
อืม
ซึ่ง ต่อมไทรอยด์อักเสบหรือว่าการที่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งสองอย่างนะฮะ
ครับ
อาการที่พบก็จะมีเหนื่อยง่ายอารมณ์แปรปรวนด้วยไหมคะ
ใช่ด้วย
อืม
ค่ะในการรักษาเนี่ย เวลาหมอรักษาเขาอาจจะใช้ไอโอดีนที่ติดรังสีนะฮะ
อืม
ให้รับประทานเข้าไปแล้วก็ตัวนี้มันจะไปฆ่าไปทำลายเซลล์ที่มันเยอะเกินปกติเนี่ยนะคะให้หมดลงไปการสร้างฮอร์โมนก็จะลดลง
ครับ ครับอย่างของคุณลินนี่คุณหมอให้รักษายังไงครับ
ก็ ให้ยารับประทาน2ชนิดนะคะ
อือฮึ
เม็ดสีชมพูแล้วก็เม็ดสีขาว2เม็ดนะคะ
ครับ
ก่อน หลังอาหารนะคะ3 เวลา
คุณหมอบอกไหมครับมันเป็นยาอะไร
ก็บอกว่าไทรอยด์เป็นพิษนะคะ
คือ
เริ่มแรกที่หมอให้ตอนนั้นเจาะเลือดครั้งแรกเลยหมอบอกว่าเอา ที่แก้เหนื่อยก่อน
แก้เหนื่อย
เหนื่อยแบบเหนื่อยใจสั่นเนี่ย
อือฮะ
เม็ดสีชมพูนะคะ
อือฮะ
ก็ คุณหมอก็คาดว่าน่าจะเป็นไทรอยด์จากอาการที่เล่ามาก็ให้ไปทานก่อนแล้วก็เจาะเลือด
ครับ อือฮึ
ฟังผล1เดือนค่ะ
ครับเสร็จแล้วทานยาไปนานแค่ไหนครับจน
ลินทานยาไป ประมาณ3เดือนเดือนที่
อืม
4ลินได้มารู้จักกับ Operation BIM ค่ะ
ไม่3 เดือนผ่านไปเป็นยังไงฮะระหว่าง3 เดือนนี้ก่อน
ระหว่าง3เดือนผ่านไปก็คือเรา ความเหนื่อยเราลดลง
อืม
พอได้ทานยาเข้าไปเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยลดลงก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ถึงขนาดว่าดีมากอะไรค่ะ
อือฮึ ไม่กลับมาเป็นปกติ
ทานยาไปเรื่อยๆถ้าเกิดไม่ดีขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องกลืนเกลือแร่ด้วยนะ ก็กลัวว่าถ้าเพราะว่าลูกของลินอะไป
อืม
หาข้อมูลมา ว่าเห็นแม่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยหาข้อมูลมาก็บอกว่าถ้ากลืนเกลือแร่เนี่ยต้องแยก
เออเออ
อยู่ต่างหากนะเพราะมันแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
ก็กลัว
เป็นแร่อะไรฮะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือไอโอดีนนั่นเองแต่ว่าติดรังสีเข้าไป
ไอโอดีนเออ อ๋อฮะ
มันก็เหมือนกับเหมือนฉายรังสีอย่างนั้นล่ะแต่ว่าอันนี้เรากินเข้าไปเลยต่อมไทรอยด์เนี่ยสามารถจับไอโอดีนได้ดีมากเพราะฉะนั้นเขาก็ติดรังสีไว้ที่ไอโอดีน
ครับ อืม
ซึ่งเข้าไปมันก็จะไปทำลายส่วนหนึ่งของต่อมไทรอยด์ถ้ามันทำลายได้ต่อมไทรอยด์ที่เหลือมันก็สร้างฮอร์โมนลดลง
เสร็จแล้วมารู้จักกับบิมได้ยังไงผมว่าทานยาก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะฮะเรี่ยวแรงก็มีทำไมถึงมองหาตัวอื่น
ตอนนั้นที่เข้ามา ใน
ในรู้จัก Operation BIM
Operation BIM ในตอนแรกดูแลชอบความสวยงามมากกว่า
อืมอืมอืม
<laughs> ก็ใช้ Seven Wonder หรืออะไรอยู่เนี่ยค่ะใช้ปกติก็
อ๋ออุ้ยเหมือนคุณดารันเลยเนี่ยอ่า
ใช้ Seven Wonder เห็นเพื่อนสวยเพื่อนมาก่อนเพื่อนสวยใช้หน้าใสแล้วก็สนใจแล้วก็เรื่องลดหุ่นด้วยตอนนั้นก็อ้วน
ครับครับ อืม
เหมือนอ้วนมากเหมือนกัน
อืมอืม
มากกว่า58อีก
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดือนหน้าหมอนัดเจาะเลือดแล้วนะ จะทดลองดู
ครับ
ทานเดือนเดียวเห็นผลเลยค่ะ
ทานเท่าไหร่ฮะ
เช้า 2
เช้าสองเย็นสอง
เย็น 2 ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ ก็ดีใจนะคะพอทานไปเดือนแรกหาย ได้ใจค่ะ ไม่ <laughs> ทานอีกเลยเพราะว่าคิดว่ายาแพง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหายเนี่ยคืออะไรอะไรมาก่อน
ค่ะ
ตอนทานเริ่มทานบิมเข้าไป
ค่ะ
อะไรมาก่อนบ้างผิวรูปร่างหรือว่าไทรอยด์
ไทรอยด์ค่ะ
ไทรอยด์หายก่อนเลย
ก็ตอนนั้นคือ เรื่องผิวก็ต่างหากนะคะแต่ว่าที่ทานบิมตอนนั้น
อืม
กลัวนะถ้ากลัวเรื่องไทรอยด์ก็ดีขึ้น
อือฮึ
ก็เลยไม่สนใจไม่ทานอีกเลยคราวนี้เกิดอาการหนักมาก
ครับ
เป็นเยอะกว่าเก่าอีกนะคะ
คืออาการไทรอยด์เนี่ยเป็นหนักขึ้น
อาการไทรอยด์เกิดขึ้นแบบเหือแตกพากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยใจสั่นเอาอีกแล้วเรา
อันนี้หยุดยาหมอหรือเปล่าฮะ
<laughs> หยุดแบบทานบ้างไม่ทานบ้างยาหมอแต่ครั้งทางตอนที่ทานใหม่ๆก็ควบคู่กันไปนะคะ
อ่า ครับ
ควบคู่ยาหมอกับ ทานบีม
ทานอยู่นานแค่ไหนที่มันออกอาการรุนแรงขึ้น
พอรุนแรงขึ้นแบบลินหยุดได้ไปประมาณเดือนนึงอะค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งเกิดจากอะไรครับคุณหมอครับอาจารย์ครับ
แล้วก็
ผมถามเมื่อกี้นี้ผมฟังแล้วไม่ค่อยชัด
คือ
คุณรินทาน2แคปซูลตอนเช้า
และก่อน
แล้วก็
ก่อน
นอน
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 ค่ะ
แล้ว1เดือนผ่านไป
1 เดือนผ่านไปดีขึ้นหมอเจาะเลือดดี
ดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นก่อน
ขึ้น เสร็จแล้วลินก็หยุดยาหยุด
ก็หยุ
หยุด
หมด
หยุด
ดไม่ได้หยุดยา
หยุดยาหมอ
หยุด
หยุดยาหมอด้วยบี
แล้วก็หยุดของเรา
อ่า
มด้วยค่ะ
ด้วย
อ๋อคือหยุดหมดเลยพอได้ใจคิดว่าอยู่
ครับ
ได้ใจค่ะ
ตัว อ่าฮะ
ก็เลยต้องกลับมาทานใหม่ค่ะพี่แนนบอกว่าอ้าว3 วันผ่านไปคุณลินไปทำงานไหวแล้วเหรอ ไหวแล้วค่ะพี่แนนลินมีแรงแล้วลินมีคือทานไปพอกลับมาทานอีกนะ3
อืม อืม
วันจากที่ไม่มีแรงที่จะทำงานเลยนะคะต้องนอนอยู่กับบ้านอย่างเนี้ย
อืมอืม
ก็มีเรี่ยวแรงไปทำงานเลยลินก็ประทับใจมากเลย
อืม
มั่นใจนะคะก็ทานต่อมาเรื่อยๆไทรอยด์ตอนนี้เมื่อวันที่3
จนวันนี้นี่ไทรอยด์เป็นยังไงแล้วครับ
พฤษภาคือของลินพออาการดีขึ้นหมอจะนัดเจาะเลือด
ครับ
แล้วก็บอกว่าไทรอยด์ปกติแล้วเมื่อวันที่3 พฤษภาก็จะมีการเจาะเลือดเรื่อยๆประมาณ2
อืม
เดือน3 เดือนสักครั้งอะไร
เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ค่ะ
ใจสั่นไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีเรี่ยวมีแรงในการทำงาน
มี เรี่ยวแรงทำงาน
น้ำหนักเพิ่มขึ้น
น้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ
งานแหละฮะ
ดูหน้าตาลูก
<laughs> อาจารย์ครับบิมไปทำอะไรกับเรื่องของอาการไทรอยด์อะครับ
ก็คือไทรอยด์เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
สาเหตุก็มาจาก T helper 2 TH2 เนี่ยนะฮะ มันสูงกว่าปกติ นะฮะ บิมก็จะไปทำให้ TH2 เนี่ยลดลง
ลดลง
ฮะซึ่งการลดลงนี้อาจจะมาจาก2สายนะฮะ
ครับ
สายแรกอาจจะไปเพิ่ม TH1
อือฮึ
มันก็จะกด TH2 ให้ลดลงหรืออีกสายหนึ่งก็อาจจะมากด
ครับ
TH2 โดยตรงก็ได้นะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อ TH2 ลดลงนะฮะ การสร้างภูมิคุ้มกันที่จะไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์
ครับ
มันก็ลดลงไปด้วยนะฮะ
อือฮึ
แต่ขอแนะนำว่าอย่างนี้นะคะถ้าหมอให้ทานยาอะไรอย่าหยุดนะคะจนกว่าหมอจะเป็นผู้สั่ง
ค่ะ
อืม
นะคะคือหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ยาแบบนั้นแบบนั้นนะคะ
ครับ
ถ้าเขานัดตรวจและเจาะเลือดหมอจะเป็นคนปรับขนาดของยาลงเอง
อืม
นะคะ
ค่ะ
ครับอาจารย์พิเชษจะเสริมไหมครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแคปซูลนั้นอ่ะมันก็ไปเพิ่ม TH1 นะเพิ่ม TH1 แล้วซึ่ง TH1
ก็จะไปกด
จริงๆก็ไปกด
Tier 2
TH2 ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อย่างกรณีของคุณรินใช้ทีละ4เม็ดเลยเหรอวันละ4เม็ดคือในความรู้สึกของผมรู้สึกมันเยอะนะแต่ว่า
อืม
คือลินจะปรับอย่างนี้นะคะ ลินทานไปแล้วลินจะรู้นะคะว่าบางครั้งคือลินกำหนดตัวเองนะคะ1 เดือนนี้ต้อง1 กระปุกนะ
อืม
<laughs> เพราะถ้าตัวเองร่างกายดีขึ้น ลินบางครั้งก็เม็ดหนึ่ง
คือสาเหตุที่ผมพูดว่ามันอาจจะเยอะไปเพราะในบางคนเนี่ย จากประสบการณ์เราที่เขา มาเล่าให้เราฟัง
ครับ
คนที่ไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยกิน2เม็ดก่อนนอนนะเขานอนไม่หลับเลย นะเขา
นอนไม่หลับเลย
เกิดการกระทุ้งกันค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
พอเราบอกว่าให้กินเม็ดเดียวพอนะเขาก็ปรับตัวเองได้ก็ปรับตัวเองได้สักพักหนึ่งก็ดีขึ้น
อืม อืมฮึ ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็วันละครั้งละ1ดีกว่าทีละ 2-3 แคปซูลไทรอยด์ไม่ได้ครับไฮเปอร์ไทรอยด์เนาะครับ
อืม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณลินครับก็เป็นประสบการณ์ในเรื่องของโรคไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ